ไฟไหม้โรงเพาะกัญชา วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 เวลาประมาณ 22 นาฬิกา ศูนย์วิทยุ 1 บรรเทาสาธารณภัยรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน เหตุเกิดที่อาคารพาณิชย์ ซอยเวลคัมจอมเทียน ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งได้ประสานกำลังเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา เจ้าที่บรรเทาสาธารณภัยเขตจอมเทียน เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย รีบนำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบเป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น ตั้งเป็นสถานที่เพาะปลูกกัญชา ของบริษัทลิตเติ้ลคริสติเนียจำกัด ต้นเพลิงอยู่ชั้น 2 ซึ่งเป็นห้องเพาะกัญชา มีเปลวไฟกำลังลุกไหม้ เจ้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงเข้าฉีดสกัดเพื่อไม่ให้ลุกลามเป็นวงกว้าง แต่การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากกลุ่มควันจากกัญชาที่ถูกความร้อน ส่งผลให้มีกลุ่มควันหนาแน่น ส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วซอย ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ เหลือเพียงกลุ่มควันและกลิ่นจากการเผาไหม้กัญชาที่ยังโชยออกมาตลอดเวลา สอบถามนางกาญจนาอายุ 40 ปี ผู้ดูแลให้ข้อมูลว่า สถานที่แห่งนี้ได้ขออนุญาตในการเพาะปลูกพืชสมุนไพรกัญชา ส่วนสาเหตุไฟไหม้คาดว่าเกิดจากแผงไฟที่ต้องเปิดให้กับต้นกัญชาเกิดช็อต แล้วทำให้เกิดไฟไหม้ ส่วนมูลค่าความเสียหายประมาณ 200,000 บาท และไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบกับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเป็นอย่างมาก เนื่องจากควันและกลิ่นกัญชาได้ฟุ้งกระจายไปทั่ว ทำให้ผู้ที่ได้สูดดมเข้าไปมีอาการมึนเมา บางรายมีอาการปวดหัว บางรายตาเยิ้มยืนหัวเราะโดยไม่มีเหตุผล จบข่าว สวัสดีครับ